สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับแล้วก็เลขออกแบบนี้นี่ก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับซึ่งย้อนหลังไปนะครับตั้งแต่จนถึงในปี 40 นะครับมันก็ออกแบบนี้เนี่ยนะครับน้อยมากเลยนะครับมีแค่ประมาณ 4-5 ช่วงนะครับหรือผมอาจจะมองไม่ดูอาจจะมองไม่ดีก็ได้นะครับแต่เท่าที่เห็นเนี่ยมีแค่4ช่วงฮะเลขออกแบบไหนก็คือเลข3ตัวนะครับในงวดก่อนหน้าออก6นะครับ063นะครับแล้วก็ถัดมาเว้นมาอีกงวดหนึ่งมาออกอีกนะครับแต่ไม่ใช่ออกตัวตรงๆกันเนาะ063 603เนี่ย มันก็3ตัวก็มีแค่นะครับ3ตัวแค่นี้นะครับ ลองย้อนไปดูที่มันออกแบบนี้นะครับก็จะมีในปี60 60ในปีนะครับ2งวดเลยนะครับ2ช่วงนะครับเนี่ย431เว้นมาไม่ออกนะแล้วก็143นะครับ630นะครับนี่เว้นมานี่360เนี่ยปี60นะครับจะคล้ายกันกับในช่วงนี้เลยนะครับมันจะออกเหมือนกันไหมนะครับเนาะ มี3มี4นะมี4มีเด่น4เหมือนกันแล้วก็มา3มี30ล่าง796ก็ไม่แน่นะครับอาจจะออกเหมือนกันกับในปี60ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเพียงนะครับสถิติเท่านั้นนะครับก็ใครชอบก็ลองนำไปจับเนาะเนี่ย372 273นะครับลองซื้อไปแล้วกันนะครับเผื่อจะออกนะฮะเนาะ แล้วก็ไปในปี51นะครับ377นะ377เนี่ยออกมาเหมือนกันตรงๆเหมือนกันเลย3ตัวซึ่งมันออกแบบนี้นะครับก็มีไม่กี่งวดหรอกนะครับเนาะลองมาดูแล้วกันนะครับซึ่งเท่าที่ดูแบบนี้นะครับเด่น2ตัวเลยก็คือจะเป็นนะครับในที่ในหลัก10นะครับ งวดก่อนหน้าเนาะ2ตัวนะครับ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างเนาะ5กับ6มา6 2กับ3 2กับ6มา2 7 7กับ1มา1นะครับ ก็เท่าที่ดูก็มาในหลัก10นะฮะ5 6มา10 2 6มา10 7 1ก็มาในหลัก10นะครับ ก็ล่าสุดก็แสดงว่า7กับ9เนี่ยจะไปในที่ในหลัก10ซึ่งหลัก10เนี่ยรู้สึกว่า ผมทำอยู่สูตรหนึ่งนะครับมีอยู่สูตรหนึ่งที่ว่ามัน หลัก10ใช่แล้วนะครับก็คือหวยในวันเสาร์นะครับเสาร์แรกเนาะนะครับเสาร์แรกเนี่ยเด่น7เด่น9นะครับจะไปในที่ในหลัก10เพราะว่านะครับในเสาร์แรกที่ออกแบบเนี้ยนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่ออกเสาร์แรกเป็นวันที่16มีนาเหมือนกันนะครับ16มีนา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 มีปี39 45 56 62แล้วก็ล่าสุด67นะครับ ซึ่งจะไปเอาใน2ตัวล่างในงวดก่อนหน้านะครับมันจะมาในหลัก10นะเนี่ย6กับ5มา6 3กับ7มา3 5นี่มา5ในหลัก10 7กับ2มา7มา2ในหลัก10นะครับมา2ในหลัก10เนาะ ซึ่งนี่แหละนะหวยวันเสาร์เสาร์แรก7กับ2ก็มีโอกาสนะครับซึ่งเลขมันออกแบบนี้มันก็เนี่ย2ตัวล่างเหมือนกันนะครับ มาเป็นในหลัก10นะครับล่าสุดก็ในหลัก10ก็ต้องเป็นนะครับในที่ใน7 10บนล่าง10บนล่างนะครับ7แล้วก็จะเป็นในที่ใน9นะครับในเด่น7เด่น9นะครับ ส่วนในตัวที่จะมาจับนะครับเท่าที่ดูแบบนี้ตัวที่จะมาจับเลยก็คือเอาหลัก10นะครับหลัก10บนหลัก10บนงวดก่อนหน้านะครับ จับไปเพิ่มแต้มนะครับ10บนงวดก่อนหน้าก็สมมุติว่าอันนี้ได้6แล้วเนาะนะครับ10บนนะไปเพิ่มแต้มก็จะเป็นที่ใน7 7 8 9 7 8 9มาจับกันกับ5กับ6นี่ก็เป็น6นี่7มาเอาตรงนี้ แบบนี้แหละนะครับ อันนี้2กับ6ได้2แล้วนะ2มาจากตรงนี้นะฮะก็เอาตรงนี้ไปเพิ่มแต้ม ก็จะเป็น6 7 8 6 7 8มาจับกันกับ2กับ6ก็ได้2 7ส่วนในปี60นะครับก็ เพิ่มแต้มตรงนี้ก็จะเป็น4 4 5 6 4 5 6มาจับกันกับ1 1มาจากตรงนี้ก็เป็น1 4นะครับล่าสุดก็แสดงว่าต้องเอานะครับในงวด ก่อนหน้านี้นะครับหลัก10บนนะครับก็จะเป็นในที่ใน0 0 1 2อ่ะลองดูแล้วกันแต่ก็ขอให้มานะครับเนาะซึ่งมันก็ออกแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับยังไงก็ขอให้นะครับเข้าแล้วกันถ้าจับไปตรงๆซื้อไปตรงๆเลยก็7กับ9นะครับ7กับ9ไว้ไปในหลัก10ส่วนหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน0 1 2นะครับ ก็มาลงล็อกเป๊ะๆเหมือนกันกับในงวดนี้เลยนะครับ เนาะเดี๋ยวมันจะออกนะครับ อ่ะก็บางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มี7มี9นะอาจจะไม่มีในชุดนี้เลยก็ได้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ดูจากสถิติที่เลขมันออกก็จับมาบวกกันจับมาเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับยังไงถ้าถูกใจยังไงก็นะครับนำไปซื้อนำไปจับแล้วกันนะครับแต่ถ้าท่านไหนไม่ชอบนะครับก็ผ่านได้นะครับเป็นเพียงแนวทางเนาะอีกแนวทางหนึ่งนะครับให้ทุกท่านนะครับได้ไปเลือกซื้อนะครับสลับในที่ในนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะแต่เท่าที่ดูแบบไม่ต้องคิดอะไรมากซื้อเลขพี่เลขน้องติดไว้นะครับในที่ในนะครับ ในหลัก10เนาะ0กับ1มา1 1กับ2มา1มา2มา1นะสลับมา1มา2งวดล่าสุดก็คงต้องเป็น2มันก็อาจจะไม่มาในหลัก17มันอาจจะไปหลักหน่วยก็ได้เนาะนะครับก็7 2 2 7 9 2 2 9ก็อาจจะซื้อไปตัวกลับ ไว้ด้วยก็ดีนะครับเนาะแต่ถ้ามั่นใจอ่ะนะครับเนี่ยชุดนี้อาจจะซื้อไปตรงก็ได้ ส่วนชุดนี้ก็อาจจะซื้อไปตัวกลับก็ได้นะครับไม่แน่แค่ซื้อไป6คู่นี้ท่านอาจจะถูกทั้งบนทั้งล่างเลยก็เป็นได้นะครับหรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรก่อนหน้านี้สูตรเก่าๆสูตรเก่าๆ แต่เลขนี้เนาะมีในสูตรรวยไปดีนะฮะสูตรนี้มักจะเป็นเลขดับนะครับให้ไปมักจะไม่ออกนะครับก็แสดงว่าถ้ามาก็คงจะเหลือตัวนี้แหละนะครับเนาะ เนาะ แล้วก็หวยเนี่ย หวยวันเสาร์แรก เสาร์แรกมักจะมีเด่น2นะครับ เพราะว่าตามสถิติแล้วนะครับตามสถิติก็คือหวยที่เสาร์แรกออกวันที่16นะครับ16มีนานะครับมันมักจะมี2นี่มา28 25 25เนี่ย25ออกมาเหมือนกันเลยนะครับอันนี้28เนาะแล้วก็นี่27นี่52ออกไป2รอบ82ออกไป2รอบเหลือ27นี่ แต่สูตรเนี้ย งวดก่อนมันเข้านะครับใช่ว่ามันจะหลุดนะครับสูตรนี้ใช่ว่าจะเป็นเลขดับนะครับ งวดก่อนก็เข้าเด้อนะฮะสูตรนี้นี่ ไม่เข้ามาหลายๆงวดเนี่ย มาเข้าพร้อมกันกับในสูตรอะไรดีเลยเนี่ย ก็ใครคิดว่าถ้ามันไม่ดับก็ซื้อไปนะครับเพราะว่ามันก็มีอยู่ในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็ระวังไว้นะครับมันอาจจะมาก็ได้นะ แต่ที่แน่ๆสูตรนี้ก็น่าสนใจนะครับสูตรล่างเดินดี ลองนำไปจับแล้วกันนะครับเนาะนี่ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยกันนะ2เนาะเด่น2เนาะ อยู่ในนี้ผมก็ซื้อติดไว้แล้วล่ะนะครับซื้อติดไว้หลายวันแล้วนะครับเบื่อว่ามันตรงกับเลขฝันด้วยนะครับเนาะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับจับไปหลายตัวเนาะหรือใครเห็น แต่ดูแบบนี้เนาะ มันบังเอิญหรือเปล่าเนาะ หลักแสนเป็น8ทั้งหมดเลยนะครับ รางวัลที่1งวดนี้ก็คงต้องซื้อหลักแสนติด8ไว้แล้วกันนะครับเนาะ ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับ จบคลิปนี้เสร็จผมก็จะเข้าไปกดซื้อแล้วนะฮะนะเน้นหลักแสนนี่เป็น8เนาะเผื่อจะโชคดีเนี่ย88ด้วยนี่88เนี่ย นี่82ก็ติด2ไว้ด้วยติด8ติด2ไว้เนาะ ติด8ติด2ติด1ไว้นะครับ แต่ที่แน่ๆนี่8เนี่ย8ติดไว้นะครับไปที่ในรางวัลที่1แล้วกัน ติดไว้ในหลักแสนนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ